เทยทายบอลสรุปผลบอลเมื่อคืนวันที่ 8 กรกฎาคมนะ เมื่อวานเราทายไปทั้งหมด 4 คู่นะทุกคน เป็น 4 คู่จากไอซ์แลนด์ดิวิชั่น 1 นะ คู่แรกเนี่ย เป็นคู่ของกันเวย์ยูไนเต็ดแล้วก็โคบลัมเบอร์นะ คู่นี้เนี่ยเราทายสูงไปนะทุกคน ในเว็บเปิดมาที่3ลูกนะ สกอร์ที่ออกมาเนี่ย 3-0 นะทุกคน คู่นี้เจ้าไปก็คือสกอร์เท่านั่นเอง แล้วก็คู่ที่2เนี่ยเป็นคู่ของ วอเตอร์ฟอร์ดแล้วก็เวกฟอร์ดนะทุกคน คู่ที่2เนี่ยในเว็บเปิดมาที่ 2.5 ถึง 3 ลูก แต่ว่าสกอร์ออกมาทั้งหมดเนี่ย 1-3 นะ ก็คือ 4 ลูกเอง คู่นี้สูงกินเต็มจ้า ใครตามดีใจด้วยนะ คู่ที่3เนี่ยเป็นคู่ของคริสซิตี้ยูไนเต็ดแล้วก็ลองฟอร์ดทาวน์นะ คู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาที่ 2.5 ลูกนะทุกคน แต่ว่าสกอร์ออกมาเนี่ย 3-0 ก็คือ 3 ลูกนั่นเอง คู่นี้สูงกินเต็มเช่นกันจ้า กินเต็ม 2 คู่นะ <coughs> คู่สุดท้ายที่เราทายไปเมื่อวานเป็นคู่ของแอสโลทาวแล้วก็เบดเวนเดอร์นะ คู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาที่ 2.5 ถึง 3 ลูก แต่เราทายต่ำไปนะทุกคน แต่ว่าสกอร์ออกมาเนี่ย 1-2 ก็คือ 3 ลูกเองนะ สกอร์ออกมา 3 ลูก คู่นี้ต่ำกินครึ่งนะจ๊ะ ใครตามก็ดีใจด้วยนะทุกคนเข้า 3 คู่ เน้นๆ คู่แรกแค่เจ้านะไม่ได้เสียด้วย ใครตามดีใจด้วยนะจ๊ะ ใครยังไม่ได้ตามก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมาก แล้วก็สวัสดีทุกคนจ้า